ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล
ใจเองค่ะ
อากาศอยู่แล้ว
ลำเพลิน Official ครับนี่
แมนค่ะ
กับพ่อจัดงานไงใส่วันเกิดอีหลา
อยากให้มาร่วมแสดงความยินดีนาสิเดเขาไปอีกปีหนึ่ง19 ปีพอดี ก็เจอ จังหลานกันได้เด้อค่ะ
<laughs> ปา
ปีนี้พ่อลงทุนหนังหลาย เดี๋ยวพ่อสิพาไปจับเงินล้านหนังไทยอ้อเขาได้หลายๆคนละเนาะแฟนๆสนับสนุนเขาหลายๆคนละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะค่ะถ้ามาบ่ได้เขาก็สามารถเขามีกลุ่มปิดบ่ค่ะ
บ่มีลูกเปิดฟรีเลย วันที่ 23
มีไลฟ์สดนะคะ
ใช่
แต่ในใจจริงๆก็อยากให้มาเพราะว่า
หลังจากดูก็จะมีศิลปินหลาย ๆ ท่านครับที่ยังบ่เดินทางกลับครับก็
อยากให้พี่น้อง FC มาหาเพราะว่า
น่าลุ้นน่าติดตามครับน่าลุ้นครับน่าเป็นกำลังใจให้ครับ
มีหรือบ่มีก็สร้างมาหาหนูนี้ คืออยากแบบอยากให้เรามาหาสิไหมคะเฮาก็อยู่มาจนสิแบบ 2 ปี
ถือว่าเป็น
3ปีแล้ว
ศิลปินหลาย ๆ ท่านเลยครับ
อยากให้พ่อแม่ FC มาร่วมอวยพรให้หนูด้วยนะคะ
ทั้ง น้องมิวกับน้องมิว
ขอบคุณค่ะ
น้องมิวกับน้องมิว <laughs> น้องมิวกับน้องมิว
ขอบคุณ แฟนๆ
ก็เลยจะหลงแล้วตอนนี้
13 กรกฎาคมอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
<laughs>
นะครับเรา15เป็นนอกสื่อมวลชนอยู่กรุงเทพ17 16ยามแรงรายการแมวลาเคลื่อนที่อยู่ปทุมธานี
ก็คือพวกผมไป
16ไปร่วมรายการเรื่องเล่าเช้านี้ แล้วตอนเย็นนี่แมวหลังมวนเลยดิ
แม่นอันนี้ที่ตอนผมมาตอนนั้นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
เรียนยามแรงทีมนักแสดงค่ายอ้อห้องนี่
ครับ
ไปมวนซืนอยู่ร้านแซ่บ800,000แฟนๆไปพ่อกันอยู่ปทุมธานีครับร้านแซ่บแซ่บ800,000ครับอาจารย์แม็กกี้แล้วก็ไลฟ์สดแบบนี้แหละเชิญชวนพี่น้องล่ะตื่นขึ้นเลยพี่น้องตื่นขึ้นทุกคนไปร่วมพลังกันอยู่นะ
ลง
หนังค่ายอ้อ
อ่า
17พวกเราทีมนักแสดงจะอยู่ที่เมเจอร์รังสิต
อืม
นะครับเมเจอร์รังสิตแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ครับ
18เราจะอยู่ที่โคราช
ก็คือเราวิ่งตรงมาที่โคราชเพื่อมาดูอาจารย์อ้อ
โคราชของเมเจอร์และ SF
อ๋อ
ครับ แล้วก็19อยู่ที่เมเจอร์และ SF ขอนแก่น20อยู่ที่เมเจอร์ SF อุดร
อืม
20อยู่อุดร21อยู่สารคาม หลังจากนั้นเราฟังข่าวแล้วก็27อยู่ประเทศลาวสปป.ลาวพอกันตอนนี้เรามีโรงหนังเพิ่มอีกหนึ่งโรงแล้วเป็น4โรงแล้ว
เป็นสี่โรงคือหนังคายอ้อเราเข้าทุกโรงเลยใช่ไหม
เข้าทุกโรงแล้วก็ ฉายเรื่องแรกของประเทศลาวด้วยโรงใหม่เพิ่งเปิดด้วยฉายเรื่องแรกก็คือคายอ้อด้วย
โอ้ เปิดใหม่
เปิดใหม่หนึ่งโรง
ฉายเรื่องแรกก็คือ
คายอ้อเลย
คายอ้อเลย
เนี่ยฉะนั้นพี่น้องสปป.ลาวครับพอกันนะครับเด้ออยู่เวียงจันทร์2ที่ปากเซ่1ที่
ครับ
แล้วก็สวรรค์เขตมั้งประมาณนี้แหละที่เปิดใหม่
ครับ
แล้วก็พี่น้องไทยคือโอกาสที่ว่ามาแล้วอยากฝากพี่น้อง เรื่องหนาบูว่าสิเฮ็ดบ่หรือบ่ได้เฮ็ด ฉะนั้นคือขอพลังจากทุกคนเขาลุกน้ำกันครับเนี่ย 9,000 ซื้อๆมือนี่ก็9,000ใบแล้วแต่ว่าผมว่ามีในมือเลยสมัยผมนี่มือมาตั้งมาสองรอบ
ตัวเอกคนเดียวครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องนะครับรุ่นไปน้ำกันครับมีโอกาส ตอนนี้ มือนี้บอกได้ว่า 13 ปี เด็ก 13 ปีครับ
โอ้ย ต้องเบิ้งให้เข้าใจ
ความสามารถสุด
เนี่ย
เพราะว่ารายละเอียดของหนังเราสัปเหร่อไว้เยอะมาก
ยอดครับมีโอกาสรุ่น ทั้งเบิดครับพี่น้อง
ถูกต้อง
ถ้าไม่ตั้งใจดูมากพออาจจะไม่เข้าใจเพราะนั้นแล้ว
ต้องรอ ประกาศทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจของเฮาครับ
ไปเบิ่งสองรอบก็ได้
ไปเมื่อสองรอบครับพี่น้องครับนี่ฝากแฟนๆแล้วก็มื้อพี่นิกเดินทางไปไทยสัปเหร่อ2ครับผมฝากหนังเรื่องหนึ่งที่เขาต้องได้ติดตามอีกสัปเหร่อ2ครับพี่ต้องตี
ครับผมสัปเหร่อ2ก็น่าจะเป็นปลายปีถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนครับ
นี่เดี๋ยว ทีมงานสาวน้อยเฮาพาหนึ่งซ้ำหนึ่งลูกเลยล่ะ
โอ้
สีผ้าพี่น้องสาวน้อยแม่ไปให้กำลังใจพี่ต้องเตกับพี่นิกนฤพล
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับครับซึ่งต้องเตก็จะมาด้วย
สัปเหร่อ 2 และวันที่15วันกาลาพี่ต้องเตก็จะไปที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ครับ
นะครับฝากแฟนๆเบิ่งแง่งกันอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่พูดคุยกับลูกเต่าท่านนี้
ครับ
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกการรับชมในไลฟ์นี้สวัสดีครับ อาจารย์แม็กกี้มีมาลัย 1,000 บาทนะครับอาจารย์แม็กกี้ ปิดไทยอาจารย์แม็กกี้ลองส่งไทยแค่2เพลงไปแล้วกัน
อ้าว
เดี๋ยวยังไม่ลงนะเอาใจยังไม่ลงเดี๋ยวแม็กกี้ลองจะ2เพลงวันนี้ขอบคุณไปยังไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดทีมเป่าภูไทยน้องจุนพร้อมทีมงาน เดี๋ยวแม็กกี้ไปลองเพลงจาก2เพลงนี้เราขอบคุณมาลัยเพิ่น 1,000 บาท จาก2เพลงปิดไทยแม็กกี้ลองเพลงปิดไทยกันแล้วกันนะ
<laughs> ไม่ฟังคุณครับ
อาจารย์แม็กกี้เอาจาก2เพลงปิดท้ายแล้วกัน เพื่ออยากส่งมาให้แม็กกี้ทักหาผมกันเลยด้วยครับเด้อตอนนี้มีแล้ว 1,000 บาทนะครับส่งกำลังเพื่อนกำลังเลี้ยงลูกน้อยเลยเพื่อนเลย เพื่อนกำลังเลี้ยงลูกน้อยหาคานมเห็นให้ลูกน้อย
ก็ดีเลย
มีหลูกน้ำมูยได้น่ะ
ก็เดี๋ยวว่าเกิดว่าถ้าบอกกันเอง สุดยอดครับอาจารย์รักแม่กันครับจำเสียงผมได้ปะเนาะ
โอ้รอต้น
อ้าวเนาะ
โอ้รอด้วย
ไม่ถึงผมป่ะ
บอคอยเลย
เออ
<laughs>
เอา ครับผม
ขออนุญาตฝากผลงานเพลงของเจ้าของจากเพลงกันแล้วกันครับผม
ซื้อเพลงยังครับ
อดีตรักบ่อพันครับ
โอ้
ฝากไว้น้ำในกันแล้วกันอันนี้มาออดิชั่นน้องโมได้เลย ฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะ และจูบถูกทิ้งใจ สะบัน กล่าวผู้พานบ่พันขัน สิหักกันบ่แก่ โอ้แฟน แฟ
สิหักกันคือต้นไม้ แก่นขามนั้น วันหมื่นปี ระวังพันพุ่มดอกไม้ ให้สมดังมโนหมาย ขอความหักเข้าหญิงชา
เป็นบรรยากาศครับหลังจบออดิชั่นครับพี่น้อง
ย บ่สลาย
ตอนนี้พ่อโจก็กำลังคุยครับลูกๆ
ใจ
เพื่อจะคุยเรื่อง
มา ขอบคุณมาลัย1,000 บาทด้วยนะครับ
มีโอกาสมากๆเลยบอกเลยครับว่ามีโอกาสมากครับพี่น้อง ว่า ก็เดี๋ยวก็ต้องคุยรายละเอียดก็ต้องรอเบิ่งครับรอเบิ่งช่วง
บอกพันครั้งเคยฟังสัมผัสเมื่อครั้งก่อนมาเมื่อมอง
รอลุ้นกันครับว่ามีไผจะผ่านเนี่ยครับพี่น้อง รับรองว่า หลายๆคนนะครับถ้าเกิดคุยกันได้ครับ โอกาสน่าจะมีเรื่องเรียนเรื่องหยังนะครับ ก็น่าจะ เพราะว่ามีแต่คนเสียงดีๆครับ
คนเมืองไหลจ้า ช่วยประเทา ขอให้เราสองของกัน จนชั่วดินฟ้า มีคนยองอาจารย์ไหลแห้งครับในไลฟ์สดตอนนี้ครับ ลงตีฟ้าตีฟ้าสาวตีฟ้าสาวสาวมีดอกมา แต่มาสู่บ่เห็นหรือเจ้าได้บุญบักดีกับชายหรือเจ้าหายใจใส่บ่ หรือมีสู้ห่วงนอนสะพอนให้พ่อกระลาพ่อลาลงฟ้า วอนผู้ฟ้าจงเป็นพยาน
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ